สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเจาะประเด็นนะคะ รายการที่นำเสนอประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในสังคม รวมถึงประเด็นที่คนกรุงเทพต้องรู้อย่างเจาะลึกและเข้าถึงรอบด้าน พร้อมพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษที่จะตอบทุกข้อสงสัยในทุกประเด็นค่ะ วันนี้ดิฉันอริยนันท์ สัทธรรมสกุลรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะคุณผู้ชมคะการดำเนินชีวิตของคนในยุคปัจจุบันในสังคมไทยนะคะจะเห็นว่าทุกอย่างนั้นรวดเร็วเร่งรีบแล้วก็ต้องทำงานแข่งขันกับเวลาค่ะหนึ่งวิถีชีวิตที่เราคุ้นชินตากันนะคะก็คือหลายคนมักจะฝากท้องไว้กับอาหารนอกบ้านหรือว่าบางคนก็เลือกที่จะพึ่งพาอาหารสำเร็จรูปตามท้องตลาดแล้วก็ศูนย์การค้าต่างๆนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าบรรจุภัณฑ์ที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างๆนำมาใช้ก็จะเป็นบรรจุภัณฑ์ของโฟมค่ะซึ่งโฟมแน่นอนนะคะว่าราคาถูกแล้วก็หาซื้อได้ง่ายแต่ว่านี่ถือเป็นหนึ่งปัญหาที่สำคัญค่ะที่ทำให้ขยะประเภทโฟมนั้นมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะตอนนี้เรามีขยะโฟมเพิ่มมากขึ้นถึงกว่า 60 ล้านชิ้นค่ะและคุณผู้ชมคะที่สำคัญนะคะการจะย่อยขยายสละโฟม1ขยะโฟม1ชิ้นใช้เวลากว่า 450 ปีเลยทีเดียวค่ะดังนั้นนะคะทางสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครจึงต้องมีการดำเนินมาตรการในการที่จะให้คุณผู้ชมแล้วก็คนกรุงเทพนั้นหันมาใส่ใจกับเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็มาใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นค่ะมาตรการนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะคะและจะลดปริมาณของขยะโฟมได้มากน้อยแค่ไหนเราพูดคุยกับแขกรับเชิญหนึ่งท่านค่ะรองผู้อำนวยการสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครนะคะคุณสุวรรณาจุ่งรุ่งเรืองค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องขอบพระคุณท่านรองนะคะให้เกียรติกับรายการเจาะประเด็นค่ะวันนี้ต้องถามท่านรองก่อนค่ะว่าจริงๆแล้วกรุงเทพมหานครเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนี่มากน้อยแค่ไหนแล้วปัญหาขยะโฟมถือเป็นปัญหาเร่งด่วนเป็นปัญหาหลักที่เราต้องดำเนินการในการแก้ไขยังไงบ้างคะ
ค่ะ ในส่วนของขยะโฟมนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตที่สำหรับคนเมืองเราปฏิเสธไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องเรียนให้ทราบว่าโฟมเนี่ย ถ้าพูดถึงปริมาณยังเป็นปัญหาอยู่นะคะ
ค่ะ
สำนักสิ่งแวดล้อมเรามีการวิเคราะห์องค์ประกอบของขยะอย่างต่อเนื่องทุกเดือนนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ปรากฏว่าค่าเฉลี่ยของปีที่ผ่านมานะคะ ขยะโฟมมีประมาณเกือบ100 ตันต่อวัน
อืม
อันนี้เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะสูงนะคะ
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าคนก็ยังใช้ โฟม แล้วก็โฟมเนี่ยจากเดิมที่เราวิเคราะห์ขยะเนี่ยโฟมในลักษณะของแพคเกจจิ้งที่บรรจุมากับของหนัก เช่นตู้เย็นทีวี เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นโฟมของอาหารมากขึ้นนะคะ ซึ่งก็ตรงกับวิถีคนเมืองหรือสิ่งที่เราสัมผัสจริงๆนะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เรายอมรับในเรื่องของปริมาณ เมื่อมีปริมาณก็ต้องส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะคะก่อนที่จะพูดถึงว่าส่งผลกระทบอะไรต่อสุขภาพเนี่ยฉันอยากจะเล่านิดหนึ่งว่าโฟมคืออะไร
ค่ะ
หลายคนอาจจะไม่รู้จักว่าเอ๊ะโฟมก็คือโฟม
อืม
นะคะเป็นกล่องขาวๆที่มันมีช่องว่างสำหรับใส่ของนะคะแต่จริงๆโฟมคือพลาสติกประเภทหนึ่งนะคะโฟมคือพลาสติกเป็นพลาสติกที่เรามีการฉีดสารเร่งนะคะทำให้มันพองตัว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็มีการใช้ความร้อนสูง
ค่ะ
นั่นก็หมายถึงการใช้พลังงานนะคะ
อืม
ในส่วนของโฟมเนี่ยมันมีสารอันตรายอยู่หลายประเภทนะคะที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของสารก่อมะเร็งต่างๆนะคะที่เรียกว่าสารสไตรีนเป็นตัวหลักเลยนะคะที่ทำให้เกิดปัญหาต่อสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ อืม
ในเรื่องเป็นสารก่อมะเร็ง มะเร็งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นทันทีต้องใช้เวลานะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งของการใช้โฟมที่เป็นวิถีชีวิตที่ใกล้เคียงกับเรานี่ก็คือเราจะซื้ออาหารประเภทไหนไม่กี่ประเภทนะคะเช่นข้าวผัดกะเพรา
อืม
อาหารยอดฮิตนะคะมีไข่ดาวด้วยต่างหากน้ำมันเยิ้มทั้งร้อนทั้งเยิ้มเลยถ้าไม่ร้อนก็ไม่อร่อยนะคะส่วนที่2ก็จะเป็นเรื่องของข้าวผัดนะคะส่วนที่3ก็ก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วนะคะที่เราจะใส่กล่องโฟมนะคะที่ยังไม่ใส่ถุง 3 อย่างนี้อาหารยอดฮิตเลย
ค่ะ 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 อืม ค่ะ โอ้โฮอันนี้อาหารยอดฮิตเลยจริงๆค่ะ
พวกนี้มีน้ำมันทั้งนั้นเลยนะคะแล้วถ้าจะให้อร่อยก็ต้องใส่พริกน้ำส้ม
อืม
นะคะ
ค่ะ
ซึ่งพริกน้ำส้มก็คือสารหมักอันนี้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือพริกน้ำส้มหรือความร้อนที่เราต้องกินร้อนถึงอร่อยหรือตอนก็ปรุงให้เราใส่ในกล่องโฟมร้อนเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำให้สารสไตรีนซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งเนี่ย
ค่ะ อืม
มันออกมามัน leak ออกมาได้มากขึ้นนะคะก็คือปะปนอยู่ในอาหารแล้วเราก็รับประทานเข้าไป
ค่ะ อืม
นะคะสะสมมากๆก็จะมีผลมีการศึกษาข้อมูลในส่วนของตรงนี้เรื่องของสุขภาพนะคะถ้าวันหนึ่งเราใช้กล่องโฟมประมาณ1กล่องนะคะในเวลา10ปีเนี่ยปรากฏว่าคนที่มีพฤติกรรมอย่างเงี้ยจะเป็นมีโอกาสเป็นมะเร็งสูงกว่าคนปกติธรรมดาที่ไม่ได้ใช้โฟมหรือใช้น้อยมากเนี่ยถึง6เท่าอันนี้เป็นเรื่องน่ากลัวนะคะยังคิดว่าอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ที่ทำให้คนไทยเป็นโรคมะเร็งค่อนข้างสูง
อืม
นะคะเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศต่างๆนะคะโดยเฉพาะในอาเซียนนะคะเราวิถีคนเมืองนี่ส่งเสริมทำให้เรามีโอกาสเป็นโรคมากขึ้นเมื่อเราเป็นโรคก็ต้องมีการเสียค่ารักษาพยาบาลนะคะซึ่งก็สูญเสียเรื่องของงบประมาณของเมืองและของประเทศด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะคราวนี้ก็จะเกิดคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมันควรจะหันมาใช้อะไรมีทางเลือกหรือเปล่า
ค่ะ อืม
นะคะการที่เราจะ ส่งเสริมให้คนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต้องมีทางเลือกแล้วต้องเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลนะคะก็จริงๆแล้วเทคโนโลยีเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
การปรับเปลี่ยนภาชนะบรรจุอาหารผลิตภัณฑ์บรรจุอาหารเนี่ยก็มีการพัฒนามาตลอดจนปัจจุบันเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็มีพลาสติกที่ย่อยสลายได้มันคือพลาสติกเหมือนกันแต่พลาสติกที่ทางสำนักสิ่งแวดล้อมเรามองว่าเป็นปัญหาและพยายามปรับเปลี่ยนส่งเสริมให้คนในสำนักหรือเจ้าหน้าที่ของสำนักปรับเปลี่ยนเนี่ยนะคะ
พลาสติกเหมือนกัน ค่ะ
ก็เป็นพลาสติกที่ย่อยสลายได้นะคะพลาสติกเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ทำมาจากสารเคมีนะคะ
อืม
หรือ by product นะคะของพวกปิโตรเลียมนะคะ
ค่ะ
มันทำมาจากเรื่องของตัววัสดุธรรมชาติซึ่งเป็นพวกพืชส่วนใหญ่
อื
นะคะเช่นชานอ้อยที่นิยมมากนะคะข้าวโพดมันสำปะหลังก็นิยมนะคะในส่วนของตรงนี้ก็มีการศึกษาวิจัยพัฒนามาตลอดจนตอนนี้เข้าสู่ตลาดค่อนข้างมากเป็นทางเลือกที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ถ้าเราเข้าใจและเห็นความสำคัญของสุขภาพนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
โครงการของสำนักสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราจัดทำขึ้นมานะคะก็คือโครงการที่จะส่งเสริมให้ใช้ผลิตภัณฑ์บรรจุอาหารที่เป็นวัสดุธรรมชาติเหมือนเรารณรงค์เรื่องของกระทง
ค่ะ อืม
งดใช้กระทงโฟมนะคะหันมาใช้กระทงวัสดุธรรมชาติอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะแต่อันนี้มันสำคัญมากกว่าเพราะมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าจำได้สักครู่นี้ฉันพูดถึงเรื่องโฟมว่านอกจากมีสารพิษแล้วมันยังใช้พลังงานในการผลิตค่อนข้างเยอะเพราะต้องใช้ความร้อนสูงนะคะที่ทำให้มันพองขึ้นมามีช่องว่างสำหรับใส่อาหารนะคะในส่วนของการหันมาใช้พลาสติกที่ย่อยสลายได้อย่างที่บอกไปนะคะโครงการของเราก็จริงๆแล้วเป็นโครงการที่เป็นกระแสที่เรามองว่ามันจะช่วยลดปัญหาเรื่องของความสุ่มเสี่ยงเรื่องผลกระทบต่อสุขภาพอันที่1อันที่2กรุงเทพมหานครเองก็มีนโยบายในเรื่องนี้นะคะมีการสั่งการเป็นเชิงนโยบายเลยว่าหากมีการจัดกิจกรรม
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการต้องใช้กล่องโฟมนะคะ
อืม
ก็ขอให้ใช้เรื่องของกล่องอาหารที่เป็นพลาสติกที่ย่อยสลายได้นะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ที่เห็นเยอะที่สุดที่เราสัมผัสก็จะเป็นกล่อง พลาสติกย่อยสลายประเภทชานอ้อย
ค่ะ
กับมันสำปะหลังแต่ชานอ้อยนี่นะในห้างฉันเห็นขายเยอะมากนะคะ
อืม ค่ะเคยเห็นเหมือนกันค่ะ
ก็ในส่วนของตรงนี้ก็กทม.ก็ปรับเปลี่ยนเวลาเราจัดกิจกรรมอะไรต่างๆนานาก็จะใช้ตัว
อืม
กล่องบรรจุอาหารที่เป็นชานอ้อย
อืม
นะคะแล้วนอกจากนี้เราก็ได้มีการร่วมทำข้อตกลงนะคะ
ค่ะ
ร่วมกับทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนซึ่งสำนักงานนี้แหละค่ะเป็นคนพัฒนาเรื่องพลาสติกย่อยสลายได้และส่วนหนึ่งก็มาแทนโฟมที่ย่อยอาหารและอีกส่วนหนึ่งก็คือสมาคมอุตสาหกรรมพลาสติกชีวภาพไทย
อ๋อ ค่ะ อืม
นะคะร่วมมือกันเรามีการทำข้อตกลงกันเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2558 จากข้อตกลงและนโยบายในครั้งนั้นนะคะแล้วก็ประกอบกับปีนี้
ค่ะ
ช่วงใกล้ๆเนี่ยเป็นวันที่ 4 ธันวาคม 2558 นะคะเราก็ถือโอกาสนี้นะคะแต่เป็นการจัดกิจกรรมนะคะเรื่องในวันสิ่งแวดล้อมไทย
ค่ะ
4 ธันวาแล้วก็ถือโอกาสเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา
ค่ะ
5 ธันวา 2558 ร่วมกันทำความดีอีกหนึ่งความดีเพื่อในหลวงของเราและเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ
ค่ะ
โดยโครงการนี้เนี่ยมุ่งเน้นที่จะให้ผู้ประกอบการเกิดความรู้และความเข้าใจเพราะถ้าผู้ประกอบการปรับเปลี่ยนมาใช้ตัวกล่องบรรจุอาหารนะคะเป็นวัสดุย่อยสลายได้
ค่ะ
เราก็ผู้บริโภคคือพวกเราเจ้าหน้าที่ในกทม2ตึกเนี่ยที่มีคนเกือบ 20,000 คน 18,000 กว่าคนเนี่ยนะคะเกือบ 20,000 คนเนี่ยก็จะได้บริโภคอาหารนะคะที่ปลอดภัยมากกว่าใช้กล่องโฟมนะคะแล้วก็ส่วนที่2คือหลังจากเราให้ความรู้กับผู้ค้าแล้ว
ค่ะ อืม
เราก็ให้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการขาย
อืม
นะคะแต่ในการที่เราจะ ให้เขาปรับเปลี่ยนเรื่องพวกนี้ต้องมีการทำความเข้าใจมีการประชุมนะคะเดี๋ยวคงจะเล่าต่อไปว่าเรามีแนวทางยังไง
ค่ะ
นะคะส่วนที่3ก็คือยกระดับมาตรฐานของศูนย์อาหารกทมนะคะกทมเราเป็นหน่วยงานที่ให้บริการประชาชนเป็นองค์กรขนาดใหญ่
อืม
มีภารกิจมากมายเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ของเราต้องมีสุขภาพที่ดีถึงจะสามารถให้บริการประชาชนได้นะคะแล้วเราก็อยากจะยกมาตรฐานศูนย์อาหารของเราให้เป็นต้นแบบนะคะกับองค์กรอื่นๆไม่ว่าองค์กรภาครัฐองค์กรเอกชนหรือรัฐวิสาหกิจนะคะเพื่อจะได้เห็นว่าเรื่องเหล่านี้สามารถที่จะทำได้เราสามารถเป็นต้นแบบได้
ค่ะ อืม ค่ะโอ้โฮ
ค่ะก็เลยเป็นที่มาของการทำโครงการนี้
ฟังที่มาโครงการนะคะที่ท่านรองเล่าให้ฟังก็น่าสนใจแล้วค่ะเพราะว่านอกจากจะช่วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ยังช่วยเหลือเรื่องของสุขภาพด้วยของพี่น้องประชาชนแล้วก็ของบุคลากรกรุงเทพมหานครด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวก่อนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อนะคะว่ามาตรการนี้นำร่องในศูนย์อาหารของศาลาว่าการกรุงเทพมหานครที่ดินแดงแล้วด้วยนะคะดำเนินการในการอย่างไรกันบ้างช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ